สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย
ลงมาถ่ายคลิปพ่อครับ
Family ฮะ
พ่อครับลงมาถ่ายคลิปพ่อ
คลิปนี้พามาอยู่รถขุด
เจ้า พระศึก
สองเสือสองค่ายนะ เจ้าคูโบต้ากับโคมัตสึฮะ พิกัดน้ำหนักสามตันเท่ากันนะฮะ เป็นงานเคลียร์พื้นที่ฮะ เรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่เลยนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าโคมัตสึนี่ คันเล็กกว่า เจ้าคูโบต้านี้ U ห้าห้า S นะครับ U ห้าห้า S คิด มีระบบคิดด้วยนะ คือระบบการติดตามการทำงานของรถฮะ แล้วก็ตามว่ารถอยู่ตรงไหนมีปัญหาอะไรสามารถติดตามได้นะฮะ ผ่านระบบคิด กับเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างออกมาฮะ น่าจะ ปรับระดับแล้วก็ เทปูนนะ น่าจะเพิ่งถอยมาฮะเจ้าคูโบต้านี้ ส่วนโคมัตสึก็นู่นฮะกำลัง เดินดันนะกำลังบดอัดฮะ วันนี้วันเสาร์นะรถ รถใหญ่นี่เลิกงานกันหมดแล้วฮะ หน้างานคับแคบนี่ต้องยกให้เขาเลยนะฮะ ต้องยกให้สเปคนี้เลย สามารถเข้าได้ สามารถหักเอียงหักบูมได้นะครับ เอาพื้นที่แคบๆได้สบายฮะ วงสวิงไม่เลยจากแท็กไปเยอะ หรือว่าอยู่ในแท็กเลยนะครับ ไม่น่าเลยละ ฉะนั้นแล้วการทำงานในที่คับแคบก็จะทำได้ดีฮะ แต่ว่า แต่ว่าบุงกีเขาไม่ใหญ่นะ ต้องค่อยๆไปฮะ ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนนะ วี ไอ พี ทั้งคู่ โอ้ น่าจะเลิกงานแล้วฮะเนี่ย ผลงานนี่ วันนี้วันเสาร์นะ เลิกงานกันเยอะแล้วครับ ส่วนเจ้าโคมัตสึ พี ซี สามสิบ กับคูโบต้า U ห้าห้า S นี่ก็ ยังไม่เลิกนะ ยังปรับพื้นที่อยู่ฮะ น่าจะปรับพื้นที่เทคอนกรีตแล้วฮะ โอ้ ใช่จริงๆนะฮะ ฝั่งนี้เข้าแบบรอแล้วครับ พื้นที่ก่อสร้างน่าจะเป็นโกดังนะ โกดังสินค้าฮะ น่าจะเป็นการเอาสินค้า เข้ามาจาก ต่างประเทศนะ เอามาผ่านกรมศุลกากรนะ
กำลังก่อสร้างครับนี่เหรอ
ที่นี่คือเกตเวย์ครับ
พ่อครับ อันนี้กำลังก่อสร้างครับ
อืมกำลังก่อสร้างกำลังเคลียร์พื้นที่ โอ้ เสียงเครื่องนี้เงียบทั้งคู่เลยนะฮะ น่าจะเป็น
เขาเปิดประตูออกแล้วว่ะ
น่าจะเครื่องแค่สามสูบนะฮะ
ว้าพ่อเขาเปิดประตูออกออกครับ
ทั้งสองคันเลยนะ ผมขอเปิดประตูออก
พ่อครับเขาเปิดประตูออกครับ
อืม เล็กกระทัดรัด ทำงานสวนก็ได้นะฮะสเปคนี้ เอาไว้ในใช้ ในสวนในธุรกิจของตัวเองได้ฮะ ราคาจับต้องได้ น่าจะร้านกลางๆทั้งคู่ครับ คูโบต้านี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะตัวใหม่ล่าสุดของทางค่ายคูโบต้าเลยครับ อืม KOMATSU นี่ ก็หึมไหมเนี่ย โอ้โหขนาดสามตันทั้งคู่อะแต่ว่า แต่ว่าคูโบต้านี่น่าจะห้าตันนะ อยู่ห้าห้า โคมัตสึที่สามตันครับ เอ้ารถมาแล้วรถปูนมาแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจบที่รถขุด
ปูนมาแล้วพ่อ พ่อครับปูนมาแล้วพ่อ
สองเสือสองค่ายโคจรมาเจอกันนะ
พ่อครับปูนมาแล้ว
ครับครับ
ถ่ายถ่ายปูนหน่อยพ่อ
โอ้ รถปูนมาแล้วนี่
โอ้นะครับถังปูนเนอร์มีถังปูนเนี่ย
นี่นะ แผ่นสถิธรนะแผ่นที่เราไปดูประจำอะ
รถปูน
เห็นเห็นเจ้าเดียวนะที่วิ่งอยู่เนี่ยน่าจะ ใช้ปูนของเจ้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้แบบผิดคลิปแล้วพ่อ
อ้าวเดี๋ยวขอตัวพาเด็กๆกลับบ้านก่อนนะครับมืดแล้ว
ทางลงไล่นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจบที่รถขุด
เราหนูซาน
เล็กกระทัดรัดเจ้าคูโบต้าแล้วก็เจ้าโคมัตสึครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ